เชื่อว่ามีคนจำนวนไม่น้อยครับที่ยังไม่ทราบถึงประโยชน์จากการรับประทานดอกแคผักพื้นบ้านที่หลายคนมองข้ามไปดูเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY วันนี้มาชวนเพื่อนๆรู้จักกับดอกแคกันครับและดูว่าประโยชน์ดีๆจากดอกแคนั้นมีมากขนาดไหนเพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าดอกแคนั้นอุดมไปด้วยประโยชน์มีสรรพคุณทางยาต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่วยแก้ไข้หัวลมแก้ปวดหัวแก้หวัดเป็นยาขับเสมหะลดน้ำมูกดอกแคมีวิตามิน บี และวิตามิน บี สอง ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณและมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกายดอกแคยังมีเบต้าแคโรทีนซึ่งช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตามีแคลเซียมและมีฟอสฟอรัสสูงมีสรรพคุณในการลดน้ำตาลในเลือดในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานอีกด้วยและเพื่อนๆชอบรับประทานดอกแคบ้างหรือไม่ไม่พลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดติดตามและแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก